เราจะรักษาหรือขัดขวางกระบวนการสร้างไวรัสตัวใหม่ได้ยังไงบ้างไม่ให้มันเจริญเติบโตอันที่หนึ่งคือไปยับยั้งไม่ให้มันเกาะกับเซลล์อันที่สองคือไปยับยั้งให้ไม่ให้มันผลิต RNA polymerase อันที่สามคือไปยับยั้งไม่ให้มันผลิตโปรตีนหรือไม่ให้ protease ตรงเนี้ยทำงานอันที่สี่ก็คือไม่ให้มันออกจากเซลล์ไปนักวิทยาศาสตร์ก็เลยมีความคิดบอกว่าทำไมไม่ลองใช้ยาที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งเป็น protease inhibitor ในไวรัสชนิดอื่นๆล่ะไวรัสมันเข้ามามันแบ่งตัวเสร็จประกอบร่างเสร็จแล้วมันก็หลุดออกไปถ้าเราขัดขวางกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งใน5กระบวนการนี้ได้มันก็น่าจะเป็นสิ่งดีเรามีเทคนิคอยู่อันหนึ่งเราเรียกว่า molecular modeling หรือ molecular docking แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้ sequence ของ protease โคโรนาไวรัสสายพันธุ์อู่ฮั่นได้เราก็ให้คอมพิวเตอร์มันเขียนรูปร่างหน้าตาของ protease ขึ้นมาแล้วเราก็เอาโครงสร้างของยาเนี่ยไปจับดูที่ว่ามันจับได้ไหมพอคอมพิวเตอร์มันจับปุ๊บเนี่ยมันก็ลองคำนวณดูว่ามันจับแน่นไหมมันเข้าไปได้ง่ายไหมมันก็วัดออกมาเป็นพลังงานพลังงานที่นี้เราเรียกว่า binding affinity คือความชอบในการจับหน่วยออกมาจะเป็นกิโลแคลอรี่ต่อโมลแต่หน่วยนี่มันจะเป็นค่าติดลบมันเป็นค่าติดลบยิ่งติดลบเยอะยิ่งดีคอมพิวเตอร์มันก็วาดภาพออกมาซึ่งเป็นภาพที่ได้จากข้อมูลการตกเขาเรียกว่า crystallize protein อยู่ในฐานข้อมูลที่มีนะสามารถที่จะ retrieve ขึ้นได้สามารถดึงข้อมูลตรงนี้มาได้เราก็เลยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยดึงข้อมูล protease นะฮะเป็น protease ที่มันใช้ในการจัดเตรียมโปรตีนชนิดอื่นๆในการประกอบร่างเพื่อที่จะเจริญเติบโตต่อไปถ้าเรายับยั้งตรงนี้ได้เราก็น่าจะยับยั้งการเจริญเติบโตของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์อู่ฮั่นได้ตอนนี้ที่ได้ข่าวมามากที่สุดนะฮะที่ออกข่าวกันมาในโซเชียลคืออะไรนะฟ้าทลายโจรสารสำคัญที่มีอยู่ในฟ้าทลายโจรคือ andrographolide เราเลยลองเอา andrographolide มานะฮะอันนี้เป็น protease อันนี้เป็น andrographolide โอเคไหมฮะลองดูซิครับมันเข้าไปได้ไหม andrographolide เข้าไปได้เหมือน แต่คุณจะกิน andrographolide หรือกินฟ้าทลายโจรตลอดเวลาได้ไหมมี paper นะฮะบอกว่าคุณไม่สามารถกินต่อเนื่องได้ไม่สามารถกินต่อเนื่องได้ มีอีกตัวหนึ่งสารสกัด hesperidin จาก citrus ผลไม้ตระกูล citrus ลองดูสิครับว่ามันเข้าไปได้ไหม ปรากฏว่ามันเข้าไปใน pocket เดียวกันเลย คือดีที่สุดคือจับได้แน่นที่สุดจับได้ง่ายที่สุดทางคอมพิวเตอร์นะฮะทางคอมพิวเตอร์เราบอกได้แบบนั้นถ้าเราไม่มีภูมิต้านทานไวรัสมันก็สามารถที่จะแบบแบ่งตัวได้อย่างรวดเร็วตอนนี้แม้ว่าเราไม่มียาในการรักษาโคโรนาไวรัสสายพันธุ์อู่ฮั่นที่เกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่เราพูดวันนี้คือเรามีสารสกัดนั่นก็คือ hesperidin ซึ่งอยู่ในผลไม้ตระกูล citrus นอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้ว ทาง computer modeling เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าโมเลกุลเล็กๆ อย่างเซซามิน อย่าง hesperidin อย่าง andrographolide สามารถเข้าไปยับยั้ง protease โปรตีนของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์อู่ฮั่นได้ครับ เราคงไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่พูดมโนขึ้นมา แต่เราใช้หลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์บอกได้